คนโรงงานกอดลากันน้ำตานองนั่งกินข้าววันที่ 30 กันยายน แต่การเลี้ยงส่งข้าราชการชื่นมื่น ทุกคนมีความสุข หลังจากนี้คนงานไม่รู้จะกี่พันคนนะครับ ต้องนับหนึ่งชีวิตการทำงานใหม่ ล้อมวงกัน กินข้าวไปอร่อยก็อร่อย เช็ดน้ำตาไปด้วย ทุกคนต้องออกไปล่าฝันต้องหางานใหม่ทำแล้วนะครับ เป็นภาพสลดไหมล่ะครับ 30 กันยาเลี้ยงส่งข้าราชการเกษียณ แต่เป็นวันที่คนโรงงานหลายชีวิตที่โรงงานต้องปิดกิจการ แล้วก็ย้ายฐานการผลิต หรือต้องสมัครใจลาออกจากที่ทำงาน กอดกันน้ำตานอง นั่งกินข้าวต้องเช็ดน้ำตา นี่คือสภาพความแตกต่างซึ่งผมไม่ได้เสี้ยม ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบเพื่อมีปัญหากับทางข้าราชการ แต่มันคือความจริงของสังคมไทยในปัจจุบัน ผมเห็นนี่ขนลุกเลยนะครับ วันที่ 30 กันยายน สิ้นปีงบประมาณ 2563 เป็นเดือนสิ้นปีงบประมาณนะฮะคุณผู้ชมครับ ข้าราชการก็จะเกษียณ เราเห็นการทำพิธีเกษียณทำพิธีส่งหน้าที่ต่อตั้งแต่ระดับสูงสุดจนถึงระดับข้างล่าง ต่างจังหวัดคึกคักกันมากมายครับ มีการเลี้ยงส่งอิ่มหนำสำราญ หลังจากนี้ก็เข้าสู่วัยเกษียณไม่ต้องทำงานมีบำเหน็จบำนาญเรียบร้อย นั่นคือการเลี้ยงอำลาที่ชื่นมื่นนะ นั่นคือการเลี้ยงอำลาที่ชื่นมื่น แต่พอมาเปรียบเทียบกับภาพที่ปรากฏในสังคมโซเชียลมีเดียอย่างหนัก โดยเฉพาะกลุ่มโรงงานต่างๆนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ตามที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างน้อยๆก็ 3 เรื่องนะครับคุณผู้ชมครับพานาโซนิกปิดโรงงานย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนาม แน่นอนเขาอาจจะมีการชดเชยกัน แต่หลังจากนี้คนงานไม่รู้จะกี่พันคนนะครับ ต้องนับหนึ่งชีวิตการทำงานใหม่ หรือเป็นภาพของชายหนุ่มใส่ชุดโรงงานครับ นั่งกินข้าวมื้อสุดท้ายในวันที่ 30 กันยายนล้อมวงกัน กินข้าวไปอร่อยก็อร่อย เช็ดน้ำตาไปด้วยซาบซึ้งใจที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนพี่น้องทุกคน แต่ 30 กันยายนทุกคนต้องออกไปล่าฝันต้องหางานใหม่ทำแล้วนะครับ เป็นภาพสลดไหมล่ะครับ ล่าสุดเป็นโรงงานชุดชั้นใน ในกรุงเทพมหานคร อันนี้สมัครใจลาออก โรงงานก็คงดูแลเต็มที่เลยเปิดโครงการสมัครใจลาออกทำงานร่วมกันมาหลายปีดีดับ วันนี้ต้องกอดลาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะโรงงานก็คงจ้างไม่ไหวจึงเปิดโครงการสมัครใจลาออก ทุกคนกอดลากัน 3 เหตุการณ์ 30 กันยายน มันเป็นอารมณ์ที่กระชากอารมณ์สุดๆนะ คนโรงงานกอดลากันน้ำตานองนั่งกินข้าววันที่ 30 กันยายน แต่การเลี้ยงส่งข้าราชการชื่นมื่น ทุกคนมีความสุข ทุกคนมีอนาคตที่รองรับให้ไปต่อ ผมย้ำไม่ได้มามีปัญหากับข้าราชการ แต่กำลังพูดถึงความเหลื่อมล้ำความเหลื่อมล้ำของคนที่ทำงานเอกชนทำงานโรงงาน กับการทำงานในระบบข้าราชการซึ่งสวัสดิการแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ